วันนี้แอคดีมาในงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา วงประชาเทิดไท้สดุดี หรือเราเรียกได้ว่างานวันแม่นั่นเองครับ แอคดีเรามาลุยทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน เขาติดตั้งพัดลมแบบแขวน ยี่สิบหก นิ้วนะครับ เพื่อช่วยทำความเย็น เพราะบริเวณนี้นะครับจะมีการจัดงาน แล้วก็มีการแสดงของศิลปินเยอะแยะมากมาย นี่เรามาดูพัดลมแบบแขวนของแอคดีเรา นี่เขาติดไปแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ช่างเรากำลังติดตั้งอยู่ ต้องใช้บันไดปีน มาดูอุปกรณ์ที่เขาใช้กันครับ อ่า โอ้โห นี่คือตัวยึดจับ ตัวยึดจับแบบแขวน ต้องใช้บันไดครับ เพราะมันสูงมาก ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นไปติดตั้ง อันนี้พวกนี้ไม่ตกต่ำนะครับ พวกนี้จะตกที่สูงกันอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูตัวพัดลมนี้กัน เตรียมขึ้นอยู่ครับ วันนี้มากันห้าคนครับ แบ่งเป็นสองทีม มาดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเขาไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ต้องลำบากหน่อย ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่าทางนู้นตัวใหญ่ วันนี้เรามาติดตั้งกัน ยี่สิบ ตัวครับ โซนนี้ โซนนี้เราติดตั้ง อ๋อ วันนี้ติดตั้ง สามสิบ ตัวครับ โซนนี้เราติดตั้งประมาณ แปด ยังมีอีกหลายโซนครับ